สวัสดีจ้า หาเห็ด มาหาเห็ดจ้ะทุกคนพี่น้อง พุ้น ใบไม้หล่นจนสิบ่เห็นเห็ดแล้วค่ะ เหลือง ใบไม้ก็ได้ เหลืองงามจ้ะเนี่ย กำลังร่วง พุ้น เต็มถนนหนทางแล้วค่ะ <laughs> ได้ดอกหนึ่งพี่น้อง เข้าป่าใหม่ นี่ สนกำลังออกเลยค่ะ พุ้น ฮอยเพิ่นตัดเอาแล้วก็มี ยายก็สิเอาสักหน่อย มาเด้อค่ะเด้อ เก็บเห็ดกับยายเด้อ ใบตองแดงจึ่งขึ่ง พุ้นน่ะ ป่าเห็ดยาย สวยงามขนาดค่ะทุกคน ถ่ายป่าให้เบิ่งกันเนาะ นี่แหละจ้ะ ประมาณนี้แหละค่ะ <sighs> ใกล้สิบ่เห็นเห็ดแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> มาเด้อ หากับยายเด้อจ้ะเด้อ นั่นนี่จ้ะ เก็บเอาเห็ดอันขอนสน ฮะ แล้วสิเก็บใส่ถุงนี่จ้ะ ขอนสนนะ ขอนสนอันหัวขาวอันนี้หั่นจ้ะ หัวขาวหัวดำ ขอนสนก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ตัดขาออกเยอะๆ เอาแต่ดอกเพิ่น เลือกเอาดอกงามๆ จ้ะ นี่จ้ะ เปาะเปาะกรอบกรอบ ตัดระวังเอาจ้ะ เพื่อผู้ใหม่เพิ่นมาเก็บนำหลัง เพิ่นก็สิได้เก็บมากินเนาะค่ะเนาะ ดอกนี้ไม่สวย จริงๆ หักเอาก็ได้อยู่พี่น้อง หักเอาก็ได้ ค่อยมาตัดขา พุ้น ที่พุ้นก็กำลังออกจ้ะพุ้น เต็มอยู่ นี่ ได้แกงหนึ่งพุ้นเด้อจ้ะนี่ พุ้น งามงามทุกคน เบิ่งนะ มาจ้ะ ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อจ้ะ โอ้ย บานแล้วจ้ะ แต่ก็เอาได้อยู่ นี่ค่ะ ไปเอารังผึ้งออก ป๊าด ปานเห็ดเผิ้งหวาน ดอกบักใหญ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยังสวยๆ อยู่เลย เอารังผึ้งออกจ้ะทุกคน โอ้ เสียดาย บ่ได้มาแวะส่องหม่องนี่จ้ะ นั่นจ้ะ โอ้ย ป่ามอดทางยายก็บ่หลาย บาดนี้ หาเลาะป่าไม้เหลียวบ่เห็นเห็ดเลยจ้ะพี่น้อง เลาะใบไม้จ้ะ ไปหาตามป่ามอดละบาดนี้จ้ะ นี่ มาหาส่องเลาะนี่แหละทุกคน ฮกๆ นี่จ้ะ จังซี่ไคแน่ ส่องเห็นง่าย ตั้งโทโลอยู่ เห็ดผึ้งเกาลักจ้ะทุกคน นั่นนี่อีกดอกหนึ่ง นั่นเด้ นี่ นี่ มีให้เก็บจ้ะ ยังมีให้เก็บ นี่จ้ะ เก็บก่อนค่อยตัดขา เอ้า นี่อีกดอกหนึ่งบ่เห็น นี่จ้ะ นั่น คันได้เห็นดอกหนึ่งแล้วก็ได้ค่อยๆ ย่างหาจ้ะ พุ้น ทางพุ้นใบไม้ปกคลุมหมดแล้ว นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะทุกคน นี่จ้ะ สวยงามเลย นั่น เอาได้จ้ะ เอาได้ มีไหม นี่จ้ะ ยายขอตัดขาก่อนเด้อ เห็ดผึ้งแม่มดดอกนี่จ้ะ ป๊าด พุ้นน่ะ งามคัก สิได้เอาละจ้ะ งาม งามโพด งามโพ ดอกงาม เห็ดผึ้งหวานดอกนี่ทุกคน โอ้ย จังซี่แหละ คันบ่เข้ามาส่องเพิ่น อุ้ย มันยังงามอยู่ซั่น เอ้า เอาได้ตัวละนี่มาทอด นี่ ขาแน่นๆ นี่ นี่ ขาแน่นๆ โอ้ย บ่ได้เข้ามาส่องเป็นจังซี่ละจ้ะ พุ้นน่ะ ผึ้งหวาน นั่น ตั้งเทอเลยอยู่จ้ะ สง่าผ่าเผย ผึ้งเกาลัก โอ้ย ยายต้องมาหาป่าทางนี้จ้ะ ทางอื่นมีใบตอง ป่าไม้จ้ะ โอ้ย เอาอีกแล้วจ้า พุ้นน่ะ สิเอาได้ปะนี่ ทุกคนเอ้ย ดูน่ะ ดังปวบๆ แล้ว เอาบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง ปล่อยเพิ่นเป็นเชื้ออยู่นี่ละ โอ้ย จังซี่ล่ะ คันบ่เข้ามาส่องเบิ่งเนาะ บ่ได้เข้ามาส่องจ้ะ โดนๆ มาส่องเทื่อหนึ่ง เบิ่งยายอัน ถ่ายเห็ดพิษงามงาม ตีนคลึกนะ อย่าลงไปเก็บเห็ดพิษนะ ช่วยกันนะ งามคักเนาะจ้ะพี่น้องนะ เห็ดแมลงวัน โอ้ย ยายเสียดายเห็ดดอกนั่นเด้ ขาอ่อนยอบๆ เห็นเห็ดเฒ่า โอ้ เบิ่งดอกนี่บัดนี้สิเอาได้บ่พี่น้อง ปีเตอร์เถอะ เอาได้แน่เด้อ นี่ พุ้นน่ะ โอ้ย ดังปุ๊กๆ คือกันแล้วจ้ะ ป๊าด ทุกคน เนี่ย ไปทอดได้อยู่ดอกจ้ะ โอ้ย หมดแรง หมดแรง เห็ดไม่สวย นั่นจ้ะ ป่าเดียวกันเนี่ย เอาได้บ่เนี่ยดอกเนี่ย โอ้ย ขา โอ้ย บ่เป็นตาเอาได้จ้ะทุกคน เอาบ่ได้จักดอกที่ผ่านมา เสียดายเด้ นั่นจ้ะ นี่ เรียงๆ กันมาเลยจ้ะ นี่ ดอกลูก ดอกกลาง ลูกเล็ก ดอกกลาง ดอกแม่ สิเอาได้บ่เนี่ยจ้ะ สงสัยเอาบ่ได้ ป๊าด ป๊าด พุ้นนะทุกคน พุ้นนะ นี่ แสดงว่าบ่มีคนเข้ามาหาป่านี่ นี่ ยายก็บ่ค่อยได้เข้ามา นี่จ้ะ พุ้น อีกดอกหนึ่ง ลูกสาวใหญ่ นั่นจ้ะ ตั้งอยู่พี้ เออ หอยตุ้ม โอ้ งามคัก พุ้นนะจ้ะ นั่น งามงาม นะจ้ะ ตัดขาเบิ่งดู ป่านี่ขามีหยังบ่ อุ้ย ขาสวยๆ นั่นจ้ะ ขาบักงามเลย วันนี้เดินเดี่ยวจ้ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เดินเดี่ยวจ้า นี่ น้องไปลองงาน ปกติก็มากับน้อง สองพี่น้อง สองนามสกุล จ้ะ เดินเดี่ยว โอ้ งาม ไม่รู้จะพูดยังไง พูดได้แต่คำว่างามเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย แต่งามอีหลี พุ้นน่ะ นั่นจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง ดอกงามๆ นี่ค่ะ เอาบ่ได้จ้ะ เอาบ่ได้ ปล่อยไว้เป็นเชื้อ นี่แบบนี้เอาได้จ้ะนี่ นี่ ขางามๆ แบบนี้ ถ้าขาแบบนี้ก็ ข้างบนเพิ่นนี่จ้ะ ก็งาม น่ะ ยายถ่ายป่าเห็ดถ่านปันเบิ่ง น่ะ บ่เอาจ้ะ แบบนี้ นั่น แม่คุณ แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง โอ้ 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 นั่น เห็ดถ่านมีแต่ดอกเฮาหยังๆ นี่จ้ะนี่ หลายคัก พุ้นน่ะ แม่นเบิดจ้ะนี่ ยายก็สิเลือกเอาดอกงามๆ จังซี่จ้ะนี่ นี่ ดอกสวยๆ อันนี้ก็สูงไป เอาดอกอยู่ใต้ขี้ดินนั่นจ้ะ นี่จ้ะ ดอกแบบนี้ เก็บก่อนจ้ะ เก็บก่อน แล้วค่อยเลือกเอา นี่จ้ะ เห็ดถ่านจ้ะ เห็ดถ่าน เลือกเอาดอกสวยๆ อ่อนๆ นี่จ้ะ อยู่ใต้ขี้ดินนี่จ้ะ อยู่ใต้ใบตองจ้ะ มันใต้ขี้ดิน ขออภัย แล้วค่อยเลือกเอาจ้ะ แม่นเบิดจ้ะ ป่าเห็ดถ่านนี่นี่ เอาไปบ่หวาดบ่ไหว เอาไปบ่เบิดจ้ะ หลายคัก เห็ดถ่าน เห็ดถ่านแซ่บคือกัน แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้ะ ยายกินทุกปี ยายก็กินอยู่จ้ะ ลวกนึ่ง เว้าแล้วเว้าอีก นึ่งจ้ำแจ่ว นั่นจ้ะ หลายคักเห็ดถ่าน ป่านี่แฮงงามคักบาดนี่ เห็ดถ่านจ้ะ พี่น้อง ยายก็สิเก็บแล้วก็สิเลือกเอา มาต้มใส่ตู้แข็งไว้ เนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่ผู้มักเด้อ สำหรับยาย ยายว่าแซ่บ <coughs> ยายว่าแซ่บอยู่จ้ะ นี่ แล้วแต่คนชอบคนมักเนาะจ้ะเนาะ พุ้นดอกนี่เปิ้งเคิงอยู่จ้ะ เห็ดถ่านจ้ะ เห็ดถ่าน รสชาติเหมือนเห็ดถ่านบ้านเฮาหั่นล่ะ นี่จ้ะ แต่ว่าคนเยอรมันเพิ่นบ่นิยมกินเนาะ เพิ่นไม่นิยมกิน เพิ่นบ่ค่อยกินกันจ้ะ เพิ่นว่าแข็งๆ จังใด เพิ่นก็มักแต่เห็ดเผิ้งหวานล่ะ ฝรั่งกับเห็ดอันเผิ้งเกาลัดเนาะจ้ะ เพิ่นกินกัน กะอย่างอื่นเพิ่นก็กินอยู่จ้ะ แต่เห็ดถ่านเพิ่นบ่ค่อยนิยมกินกันเนาะ อู้ งามคัก ยายเก็บก่อนเด้อจ้ะเด้อ มา เก็บกองไว้เลือกเอาจ้ะ นี่ เลือกเอา โพดหมู่นี่หันได้ กินเบิดหมู่บ้านจ้ะ เห็ดอันถ่านหมู่นี่ กินหมดทั้งหมู่บ้านก็บ่เบิดจ้ะ โอ้ย ป๊าด คือดอกงามแท้ทุกคน พุ้นนะ เปิงกู้เปิงเคิง ยายสิเลือกเอาดอกน้อยๆ งามๆ นี่จ้ะ นี่ มา เลือกเอาเนาะจ้ะเนาะ โอ้ เก็บหม่องนี้ นี่จ้ะ เลือกเอา หม่องนี้คือสิออกใหม่ๆ อยู่ คือหม่องนี้ พุ้น หลายคัก เจอแล้ว สิได้บ่เนาะ ย่านเอาบ่ได้อยู่พี่น้อง นี่ แต่ว่าดอกงามๆ นั่นจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ นี่อยู่จังซี่ สิเอาได้บ่ล่ะเนี่ย ยายจนบ่ส่อง โอ้ย พุ้นน่ะ ดอกงามงาม ดอกบักใหญ่จ้ะทุกคน ยายจนบ่ส่องหาเห็ดเผิ้งหวาน เห็นดอกใดก็เอาบ่ได้จ้ะ เน่าเบิด อุ้ย ยังแน่นอยู่จ้ะ เบิ่งกันเด้อ เอาได้ก็เอา นั่นจ้ะ อุ้ย ยายจนบ่จะเก็บแล้วค่ะ เอ้า แน่นอยู่จ้ะดอกนี่ แน่นแน่นแน่น ดอกบ่นึงเอาบ่ได้ซ้ำค่ะทุกคน ดอกบักงามบักใหญ่ เบิ่งกันเด้อ แต่คิดว่าได้อยู่จ้ะดอกนี่ แน่นคักดอกนี่ นี่จ้ะ โอ้ย ได้ให้จักดอกในที่ผ่านมาไม่ได้จ้ะ ได้เห็ดสองดอก เห็ดผึ้งหวาน เน่าเบิดจ้ะพี่น้อง ดอกนี้สวย ดอกนี้สวย สวยมาก นั่น จะต้องเจอจนได้ดอกงามๆ เนาะค่ะพี่น้อง ดอกที่เอาได้ โคตรซะ โอ้ย เห็ดเน่าเบิดจ้ะทุกคน นี่ กินข้าวแล้วบ่ใส่ถุงมือเลยจ้ะ เด้ กำลังออก อุ้ย กำลังออก ดอกน้อยเน่าเบิด นั่นจ้ะ โอ้ย ฮอยคนเอาไปแล้วค่ะ พุ้น ดอกบักใหญ่ ตัดขา อันนี้ ดอกนี้เข้าท่าจ้ะ เข้าท่า เข้าท่าดอกนี้ โอ้ย งามคัก นี่ จังซี่แน่แม่ โอ้ย ได้บ่กี่ดอกจ้ะ แต่ก็ได้อยู่ นอกนั้นเน่าจ้ะ เออ อย่างนี้เอาได้จ้ะ แหว่งแน่หน่อยนึงก็บ่เป็นหยังจ้ะ จังซี่งาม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  โอ้ย มาตั้งเธออยู่ผู้เดียว พุ้นน่ะ บ่เห็นดอกนี่จ้ะ อ่ะ เมื่อกี้ <laughs> ใบตองค้างเธอเลยบ่เห็นเพิ่นจ้ะ นั่น เมื่อกี้ดอกพี่ นี่ดอกน้อง นี่อีกบ่ ได้เบิ่งคักๆ แล้วค่ะ ได้เจอดอกหนึ่งแล้วก็ได้หาเบิ่งคักๆ เห็ดนี่ก็ได้ ใบไม้ใบตอก เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย หาเห็ดลำบากจ้ะ เฮ้ย หาเห็ดยากแล้วค่ะ บ่อยากเข้าป่าแล้วได้บาดนี่ นานๆ เจอดอกหนึ่งจ้ะมื้อนี้ นี่ค่ะ โอ้ เสียงนกเป็ด กลับรังแล้วจ้ะ สิเข้าหน้าหนาวแล้ว สิหนาวแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็ 14 กราดจ้ะ 13 กราด หนาวจ้ะ หนาว โอ้ เอาได้ป่ะนี่ เอาได้ไหมนี่ นี่จ้ะ โอ้ พุ้นอีกดอกนึง อีกดอกนึง โอ้ อีกดอกนึงจ้ะ โอ้ ดอกสวย ดอกสวย แสดงว่าบ่มีคนย่างเข้ามาส่องจ้ะ นั่นน่ะ ก็เลยเหลือนี่จ้ะ ก็เลยเหลือ ดอกงามๆ อยู่จ้ะ นี่อีกบ่ สีเหมือนใบไม้คักค่ะทุกคน ลายหูลายตาเบิดแล้วยาย นั่น ยายถ่ายเห็ดสีม่วงให้ อันนี้ให้เบิ่งเนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็ว่ากินได้ ยายเห็นในคลิปคนเยอรมันเนาะจ้ะเนาะ ขออภัยเด้อ มาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ นี่จ้ะ สีม่วงคักแน่ แหล่แหล่ม่วงม่วง แต่ยายบ่เคยกินเด้อค่ะเด้อ ยายถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ จ้า เพิ่นเป็นเห็ดสงวนเนาะ เยอรมัน พุ้นดอกเถาเพิ่น ถ่ายให้ชมจ้ะ อันนี้ดอกเถาเพิ่น